บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับน้องยูกิเพ็ญผกาที่รักครับ ฉลอง 1 ล้านวิวใจแต่งน้องยูกิเพ็ญผกา วันนี้ 31 พฤษภาคม 2566 ซึ่งเป็นวันที่ทีมงานยูกิแบรนด์ได้พักนะครับ เราก็มาพูดถึงเพลงใจแต่ง ซึ่งน้องยูกิแต่งเองร้องเอง โดยทีมงานไหทองคำเรคคอร์ดเป็นผู้นำเสนอ ใจแต่ง 1 ล้าน 2 สัปดาห์ วันนี้ก็ยังติด 25 เพลงมาแรงอยู่นะครับ ก่อนหน้านั้นน้องยูกิก็ได้ออกเพลงฮักลาหน้าพ่อแล มาถึงวันนี้ยอดวิว 2,500,000 ใช้เวลา 6 เดือน สังกัดไหทองคำครั้งนี้ได้มา 2 เพลงก็ระดับล้านอัพทั้ง 2 เพลงเลยนะครับ ความเป็นยูกิยังครองใจบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และที่สำคัญให้การ support ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เป็นมนต์เสน่ห์เป็นมาตรฐาน แนวนักร้องอินดี้ที่ใครๆก็จับตามองอยู่ในขณะนี้ ตามรอยเพลงดังน้องยูกิไหทองคำ ทำนองคำร้องโดยยูกิเพ็ญผกา เรียบเรียงโดยหยงกิตติชัยนาโนเรคคอร์ด โปรดิวเซอร์โดยอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ ก็ถือว่าเป็นเพลงอกหักส่งท้ายปี เรื่องราวเกิดขึ้น ความฮักสองเฮาแต่ก่อนนั้น ความสัมพันธ์ยังดีบ่เคยมี เรื่องราวทำให้เปลี่ยนแปลง ขึ้นต้นมาก็พอจะบอกได้แล้วครับว่า ความรักครั้งนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนแนวดนตรีนั้นออกอินดี้หมอลำอย่างชัดเจน แต่การร้องการเล่นเสียง หางเสียงท้ายคำจะแนวลูกทุ่งนะครับ พอมาถึงวรรคที่สองวรรคขยายความจากท่อนที่หนึ่งก็บอกว่าอ้ายฮักแหงแพงคักหลายอ้ายให้สัญญาสิบ่นอกใจ สิฮักกันจนฮอดมือตายอ้ายเคยเอ่ยเว้า อันนี้ก็คืออ้ายให้สัญญานั่นเอง เคยพูดคำนี้ไว้กับน้องนะ พอมาถึงท่อน B ก็เป็นการขยายเรื่องจากท่อน A แต่วันนี้ใจอ้ายบ่คือเก่า น้องจึงเหงาเศร้าใจฮ้องไห้ผู้เดียว เป็นย้อนเขาคนนั้นย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง อ้ายบ่เหลียว ทิมฮักเฮาไว้กลางทาง นี่ก็เป็นการบรรยายความว่าการที่เรารักกันอยู่ดีๆ แต่วันนี้อ้ายไม่คือเก่าแล้วนะ น้องก็เลยเศร้าใจ เพราะว่ามีเขาคนนั้นเดินเข้ามาเกี่ยวข้อง อ้ายเลยลืมน้องไม่ฮักน้องเหมือนเดิมแล้วนะ ทิ้งรักเราไว้กลางทาง ความรักของเราสอง เกี่ยวก้อยกันเดินมาตามคำสัญญา ยังไม่ถึงปลายทาง ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง แต่มาลืมกันไปรักกับคนอื่น ทิ้งเราไว้กลางทางเสียงั้น มาถึงท่อน 4 คือท่อนฮุกคือท่อนเด่นในเพลงนะครับ เป็นย้อนใจแต่ง เลยฮักแหงบ่เคยเผื่อใจ มอบฮักให้ไปแล้วอ้ายคือบ่เห็นค่าใจน้องคนนี้มันพังบ่เหลือหยังแล้วอ้ายจ๋าเหลือเพียงน้ำตาที่คอยปลอบใจห่างๆเรื่องราวความรักที่มันเกิดขึ้น เป็นเพราะใจแต่ง มันบังคับไม่ได้ใจมันรักไปแล้ว เลยฮักแหงบ่เคยเผื่อใจไม่เคยเผื่อใจเลยครับว่าอกหักจะเป็นอย่างไรมอบฮักให้ไปแล้วอ้ายคือบ่เห็นค่า อันนี้คืออยากจะต่อว่าหน่อยเพราะคนรักไม่เห็นคุณค่านั่นเองใจน้องคนนี้มันพังไม่เหลืออย่างอีกแล้วอ้ายจ๋าบอกไปตรงๆเลยครับว่าใจน้องมันพังแล้วตอนนี้ไม่เหลืออย่างแล้วอ้ายจ๋าลงท้ายด้วยอ้ายจ๋ายังมีคำดีๆยังมีคำสวยๆยังสงวนท่าทีของหญิงงามอยู่นะครับลงท้ายด้วยจ๊ะจ๋าอยู่พอมาถึงบรรทัดสุดท้ายของเพลงสรุปจบให้ก็คือเหลือเพียงน้ำตาที่คอยปลอบใจห่างๆ อันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าอ้ายจากไปแล้วไม่อยู่แล้วไปกับคนอื่นแล้ว ตอนนี้ก็เหลือเพียงน้ำตาที่ไหลปลอบใจห่างๆ แทนที่จะมีมือมาโอบกอดมาปลอบใจแต่ไม่มีมีเพียงน้ำตาที่ไหลปลอบใจห่างๆ ก็ถือว่าเป็นเพลงอกหักส่งท้ายปีที่ดีอีกหนึ่งเพลงนะครับจากผลงานปลายปากกาของน้องยูกิเพ็ญผกาเพลงใจแต่งวันนี้ยังทำหน้าที่เก็บแต้มอย่างเงียบๆวันนี้ได้มา1ล้านวิวภายใน2สัปดาห์ติด25เพลงมาแรงนะครับวันที่ทีมงานยูกิได้รางวัลเป็นวันพักผ่อนผมแอดมินก็เลยตามรอยเพลงดังนำมาเล่าสู่กันฟัง มาถึงช่วงของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่าสิ่งที่เรารู้คนอื่นอาจจะไม่เห็น แต่สิ่งที่เราเป็นคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจ สิ่งที่เราเจอคนอื่นอาจจะหาไม่ได้ สิ่งที่เราเข้าใจคนอื่นอาจจะคิดไปอีกอย่าง สิ่งที่เราคิดต่างคนอื่นอาจจะไม่คิดอย่างเราก็เป็นได้นะครับ สิ่งที่เราจะหยุดความเห็นต่างลงไปได้ก็คือหยุดที่ใจเรา เมื่อใจเราหยุดแล้วเราก็จะพบความสงบเมื่อเราพบความสงบแล้วเราก็จะสุขใจ กำลังใจมีไว้แบ่งปันช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับส่งท้ายให้นิดหนึ่งนะครับขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับกำลังใจที่บอกว่าแอดมินทำข่าวให้กับน้องยูกิได้วิวมาก็น้อยยังตั้งใจทำอยู่ถ้าไปทำอย่างอื่นไปสนับสนุนคนอื่นป่านนี้คงจะได้มาหลายหมื่นวิวไปแล้ว ก็เป็นความผูกพันไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่ตามผมอยู่ แม้ว่าจะ 300-400 คน หากไม่มาหากไม่ทำบรรดาแฟนคลับของน้องยูกิก็รออยู่ แล้วผมจะตอบเขาว่าอย่างไร วันนี้เราก็กลายมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วครับ มีอะไรก็แบ่งปัน โชคดีนะครับ สวัสดีครับ